อร่อยจริงๆของเขาดีครับ
อิ่มมากๆจริงๆคุ้มจริงๆ
อ่านะครับวันนี้ เราก็มากันที่ท่าน้ำนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีต่อจากทริปเมื่อวานนะครับไปอยุธยาครับมีแต่สายกินครับวันนี้เป็นสายกินเมื่อวานสายเที่ยวนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านบะหมี่ล้มยักษ์นะครับท่าน้ำนนท์นะครับนี่เราก็มาสามคนครับมีดอมมีแบงค์มีผมนะครับ สั่งกันมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นบะหมี่เล็กพิเศษนะครับอ่า
ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับมีอะไรบ้างครับในนี้
ก็หมดกันไปแล้วนะครับกับบะหมี่ล้มยักษ์ จานนี้นะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากอิ่มอิ่มมากๆจริงๆคุ้มจริงๆ ก็ ราคาก็ไม่ไม่แพงมากแล้วก็ มีความเยอะแล้วก็อิ่ม ใช่ไหมฮะ ก็สามคนก็เกือบจะไม่หมดแล้ว <laughs> ก็ต้อง บอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดจริงๆครับผม
บอกเลยว่าร้านนี้สุดยอดจริงๆครับผม
อ่านะครับ นี่ก็กินหมดไปแล้วนะครับ ฝ่ายจะหมดก็ นี่ครับ อิ่มกันไปก่อนแล้วครับ เกือบจะไม่หมดครับสามคนนะครับร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ อ่าเชิญมากินได้ครับที่ท่าน้ำนนท์นะครับบ้านบะหมี่ล้มยักษ์นะครับ มีหลายราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบบาทสองร้อยนะครับ มากินได้ครับ อร่อยจริงๆของเขาดีครับ
ครับอร่อยจริงๆของเขาดีครับ
แต่ต้องมากันหลายคนนะครับ มาคนเดียวกินไม่หมดครับ ครับระวังมาได้ครับ